หน่วยใหญ่นั่น
สวัสดีค่ะชมเองค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังเก็บหลักฐานว่าคุณครูจะมาแอบ
นี่ไงหญิงนี่สามลูกนี่
ขโมยมะม่วงโรงเรียน <laughs>
หญิงหญิงจอย
มันเหลี่ยมตาเว้ย
นี่สามหน่วยนี่
มาลากบักม่วงโรงเรียนเบิงเบิงเบิง พี่แบกมาตอนนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจอยจะมาโชว์การสอยมะม่วงนะคะ
มันลงใส่ดินอยู่เอามันลงใส่พื้น
ทำไมไม่แง่แงมมันนะเอากิ่งไม้ไม่แง่แงมมันสิ
เอามันหนักเนาะ
มันยาวเกินไป
นี่แหยม
แงมไหมแงมไหม
นี่แหยมอ่ะ
ไม่แงม
มันไม่คืออะไรแหยมอ่ะ
ได้กินวะเนาะเนาะ
งามมันแหม
<laughs>
แหยมมันแหยมมันนี่
ต้องเอากิ่งไม้ใส่งามมันซะก่อน
ไม้มันสั้น ไม้มันยาว
ตีขึ้นตีขึ้น ตีขึ้นเลยนั่น นั่น
อีกหน่วยหนึงโอ้ยหมักหน่วย
นั่น
แตกแล้ว
สามหน่วยแล้ว
โอ้ยบ่น้อยเด้อผุนใหญ่ก็เก่าอยู่
สามหน่วยแล้ว
ไงก็เกาจักหน่อย
กินคนละหน่วยก็พอนะ
กินคนละหน่วยพอ
<laughs>
โอ้ยเลี่ยมตา
คุณครูรักบักม่วงนะคะ ไว้นั้นลูกใหญ่อยู่
ลงมาน่ะ
หล่อนแล้ว
เหลี่ยมตาขนาดเลย
มันใหญ่อยู่นะหญิงนี่เห็นไหมนี่ พอลงมาแล้วมันใหญ่จริงๆอยู่ทางเทิงมันไม่ใหญ่
เออ นั่นนั่นนั่นใช่ใช่ใช่ โดนหัวปัก
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
ได้แล้วนะคะ ลูกบักใหญ่นะคะ ได้กินบักม่วง
พอพอมองขึ้นไปอ่ะมันจะเล็กนิดเดียว
เอาแว่นกระเดดมาใส่ได้ไหมเนี่ยเลี่ยมตาแหละ
เออ
เอาอีกสองสามหมากก็พอแล้วอย่ากินหลาย มันจะเบิด
มันจะเบิด ตอนอยู่ข้างบนเหมือนมันลูกเล็กๆเองน่ะ
แสบตาแสบตาเดี๋ยวนะ
พี่บอกแล้วว่าลงมามันจะใหญ่
ดูสิข้างล่างเยอะเลยเนาะมันดกเนาะ
อย่าอย่าไปฟาดน้อยน้อยมัน
หนูเห็นมาหน่อยไหมแย่งสอน
เออ
แสดงว่าอยู่เวรนี่คือมองหาบักม่วงเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่เดินมามาบอกเด็กว่าไม่ต้องเตะก่อนนะ
อุ้ยฟาดยังสั่นบ่ได้ดอกหญิงน้อยน้อยๆก็ล้นเบิดแหละ
บอสบอสเอาหนูมันลง
เสียดายมั้งลูกเล็กๆมันจะโตเป็น นี่ใจเจ้าของน้อยน้อยๆหลุดเบิดเลย โอ้ยเสียดายมัน
อ๋อหนูเลี่ยมตาเลี่ยมตา
เอาแค่น้อยหนึ่งก็พอแล้วนี่ ฟาดจริงเด้ ถึงละฟาดลงฟาด
โอ้ตาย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 
เออ
ทำได้ ก็ไม่ได้ไม่มีแรง แรงมันไม้มันใหญ่มันจะจับคน
คนกับใหม่บุทอกันแมว
มันหนักหรือไม่
เอ้ยนั่นได้แล้วพอพอพอหญิง ไปเก็บไปดิ
ได้กี่หน่วยเยอะแล้วพอ
ได้เยอะอยู่อยู่ไหนล่ะ
เอามาโชว์สิ
อยากหาบ่เจอ ครูน่ะต่อยได้นักเรียนน่ะห้ามต่อย
ครูนะสอยได้นักเรียนห้ามสอยนะคะในจักหมากล่ะคะ
สวยได้ครับผมสวย
อืมได้เยอะอยู่นะ อันนี้คือแบบเมนูล้างคาวปากใช่ไหมคะ
ค่ะ ห้ามต่อยนะเธอห้ามต่อยเข้าใจไหม
ผมต่อยครับผมต่อย
ห้ามต่อย
ผมปีนลงก็ได้ครับ
ห้ามปีน
ตัดต้นมันลงเลยครูไม่ต้องกินเต๊ะ
เป็นไงบ้างคะในการสอยมะม่วงครั้งนี้
ใช่ค่ะโอ้ต้องออกแรงมากเลยอ่ะมากแบบออกต้องออกแรงเยอะๆนะคะกว่าจะได้ลูกแต่ละลูกน่ะ ไม่ใช่นะคุณทำหน้าทำหน้าเปรี้ยวทำไงอ่ะ พี่กุ้ง
หนีทุกอย่างอ่ะ
ทำหน้าเปรี้ยวทำไงอ่ะ อร่อย
นี่อร่อยสุดอ่ะ
หน้าพี่กุ้ง